สถานีแก่งคอย เมื่อออกจากสถานีแก่งคอย จะไปณจุดชมวิวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เราจะมีเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ ในการลงจุดชมวิวนะครับ แต่ท่านผู้โดยสารไม่ต้องรีบนะครับ ระหว่างที่จะถึงจุดชมวิวแล้วก็ระมัดระวังรถไฟเวลาจะหยุดนะครับ มันจะมีการกระตุกกระชากเล็กน้อยนะครับ ระวังเสียหลักล้มนะครับ อ่าและจุดชมวิวก็จะมีจุดอันตรายก็คือตรงบันไดทางขึ้นลงของขบวนรถนะครับ มันจะชัน ท่านผู้โดยสารไม่ต้องรีบนะครับ ทางเราจะคอยกันไว้ให้ แล้วก็เราจะเป็นคนขึ้นคนสุดท้าย ท่านผู้โดยสารไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมันเป็นทางชัน ส่วนจุดชมวิวก็เราทางเราก็จะขอความร่วมมือนะครับ ไม่ใช้ห้องน้ำณจุดชมวิวนะครับ เพราะว่าเพื่อความสะอาดนะครับของเขื่อนนะครับ ครับ ส่วนการท่องเที่ยวที่จะไปต่อนะครับ ก็จะมีรถตัวหนอนนะครับ ให้บริการนะครับ สามสิบบาท ไป จากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ วิ่งบนสันเขื่อนนะครับ และไปไหว้หลวงปู่ใหญ่ป่าสักฝั่งตรงข้ามเขื่อนนะครับ องค์สีขาวนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ ส่วนรถตู้ที่จะไปชมทุ่งทานตะวันนะครับระวังนะครับ ส่วนรถตู้ที่จะไปชมทุ่งทานตะวันนะครับ ก็จะมีบ้านกล้วยแอ่นไข่นะครับ กับซอย ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นทุ่งทานตะวันที่ยังบานอยู่นะครับ ซอย ยี่สิบสาม นะครับ แต่ส่วนบ้านกล้วยแอ่นไข่ก็จะเริ่มคอมันเริ่มงอหน่อยแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ ราคา หกสิบบาทนะครับ ของรถตู้นะครับ ครับผม แล้วก็ท่านผู้โดยสารทุกท่านนะครับโปรดทราบนะครับ มาคันไหนกลับคันนั้นนะครับ ที่นั่งเดิมคันเดิมนะครับ มาคันไหนกลับคันนั้นนะครับ ที่นั่งเดิมคันเดิมนะครับ ครับ ขอบพระคุณครับ ครับ
มันก็จะประมาณ
ระวังตรงจุดชมวิวด้วยนะครับ
หกสิบบาท แค่ส่งอย่างเดียว